3 นักชกที่สุดของ ONE Championship ประจำปี 2025 ก็ต้องบอกนะครับว่าในปี 2025 ที่ผ่านมานะครับการแข่งขันของ ONE Championship ไม่ว่าจะเป็น ONE ลุมพินีนะครับ ONE Number หรือว่า ONE Fight Night เนี่ยก็มีแมตช์ต่างๆ เกิดขึ้นมากมายนะครับซึ่งวันนี้บ้าบอคอบอลของเราก็จะรวมเอา 3 นักชกซึ่งเป็นดีกรีแชมป์โลกของ ONE นะครับที่ต้องบอกว่าผลงานเนี่ยสุดๆ ถือว่าเป็น 1 ใน 3 นักชกที่ดีที่สุดของ ONE Championship ประจำปีนี้ตามสายตาของบ้าบอคอบอลนะครับจะเป็นใครกันบ้างก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับซึ่งคนแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นนักชกหญิง ซึ่งต้องบอกว่าผลงานของเธอเนี่ยที่สุดจริงๆนะครับนั่นก็คือทางด้านของเพชรจีจ้าเดอะควีนลูกเจ้าพ่อโลงต้มนั่นเองนะครับเพชรจีจ้าปัจจุบันอายุ 23 ปีนะครับสัญชาติไทย เธอเป็นแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวทนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ผลงานร้อนแรงต่อเนื่องนะครับชกใน ONE 8 ไฟต์ไม่เคยแพ้เลยนะครับชนะรวดทั้งหมด 8 ไฟต์แล้วก็เวลาชกในกติกามวยไทยเนี่ยเธอชนะน็อกตลอดนะครับขณะที่คิกบ็อกซิ่งเองเธอก็เป็นแชมป์โลกนั่นเองนะครับปี 2025 เนี่ยทางด้านของเพชรจีจ้านะครับมีการขึ้นสังเวียนทั้งหมด 3 ไฟต์นะครับเริ่มที่ ONE 172 นะครับทาเครุพบรถถังเป็นคู่เอกนะครับซึ่งทางด้านของเพชรจีจ้าก็ขึ้นชกในไฟต์วันนั้นด้วยนะครับในเดือนมีนาคมปี 2025 ชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับสามารถเอาชนะคะแนนแบบเอกฉันท์นะครับคานะโมริโมโตะนะครับจากญี่ปุ่นไปได้ก็ต้องบอกว่าผลงานร้อนแรงตั้งแต่ต้นปีนะครับและอีกหนึ่งไฟต์ของเพชรจีจ้าในปีนี้นะครับก็คือการพบกับทางด้านของมาติน่าโดมินชักนะครับนักสู้จากโปแลนด์นั่นเองนะครับในศึก ONE Fight Night 38 ฟาบิซิโอพบเองเออร์กิลเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับเพชรจีจ้าก็ขึ้นชกในวันนั้นด้วย แล้วก็ในกติกามวยไทยก็ต้องบอกว่าเธอเนี่ยถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะครับในรุ่นนี้นะครับสามารถที่จะเอาชนะ TKO ไปได้ในยกหนึ่งเลยนะครับและนี่ก็เป็น 2 ไฟต์ของเพชรจีจ้านะครับที่เกิดขึ้นในปี 2025 ทำให้เธอเนี่ยถูกมองว่าเป็นหนึ่งในนักชกที่สุดของ ONE Championship ประจำปีนี้นะครับส่วนคนที่2เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับนักชกชาวไทยอย่างท่านของนบิลอานานนะครับแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนะครับลูกครึ่งไทยแอลจีเรียอายุเพียงแค่ 21 ปีเท่านั้นเองนะครับปีนี้ผลงานต้องบอกว่านาบิลผลงานก็ถือว่าเป็นหนึ่งในที่สุดของนักชกเหมือนกันเริ่มต้นในศึก ONE 172 ทาเครุรถถังนะครับช่วงเดือนมีนาคม ชนะซูเปอร์เล็กซูเปอร์เล็กมวยไทยนะครับด้วยการเอาชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์นะครับถือว่าการที่ชนะซูเปอร์เล็กเนี่ยเป็นการแก้ตัวได้สำเร็จนะครับหลังจากที่ก่อนอันนี้เคยแพ้ซูเปอร์เล็กมาแล้วนะครับหลังจากนั้นในช่วงกันยายนนะครับมีการต้องพบกับทางด้านของอีเลียสเอนนาฮาชินะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งในศึก ONE ลุมพินี 126 แต่ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยมันเกิดจังหวะผิดพลาดนะครับมีการแบบไปเข้าจุดที่ไม่ตั้งใจนะครับทำให้สุดท้ายในวันนั้นก็จบกันลงแบบไม่มีผลการแข่งขันนะครับซึ่งนาบิลเองก็ไม่ได้ตั้งใจแหละครับและก็ล่าสุดเลยสำหรับทางด้านของนาบิลก็คือในศึก ONE 173 นะครับซูเปอร์บอลพบมาซาอากิวันนั้นเนี่ยทางด้านของนาบิลก็ขึ้นเวทีด้วยนะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งพบกับฮิโรมิวาจิมะนะครับนักชกชาวญี่ปุ่น แล้วก็สามารถที่จะเอาชนะไปได้แบบเอกฉันท์นะครับในศึก ONE 173 ที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานั่นเองนะครับนี่ก็คือเป็น 3 ไฟต์ ของนาบิลอานันต์ประจำปีนี้นะครับส่วนอีกหนึ่งคนต้องบอกว่าน่าสนใจและน่าจับตามองมากๆนะครับเพิ่งได้แชมป์โลกมาครองในปีนี้เลยถือว่าเป็นหนึ่งในนักชกที่ต้องบอกว่าที่สุดจริงๆสำหรับ ONE Championship ในปีนี้นะครับนั่นคือทางด้านของนาดากะแชมป์โลกมวยไทยรุ่นอะตอมเวทนะครับชาวญี่ปุ่นอายุเพียงแค่ 24 ปีเท่านั้นปีนี้เนี่ยนาดากะขึ้นชกทั้งหมด 4 ไฟต์ชนะรวดนะครับเริ่มตั้งแต่ศึก ONE 172 เมื่อเดือนมีนาคมชนะลักเอราวันนะครับในกติกามวยไทยแบบชนะน็อกด้วยนะครับหลังจากนั้นในเดือนมิถุนายนนะครับศึก ONE ลุมพินี 114 นะครับในกติกามวยไทยก็ชนะคะแนนเอกฉันท์นะครับบรรลือโลกสิทธิ์วัชรชัยนะครับก็ถือว่าสามารถล้มนักชกไทยได้ 2 คนติดต่อกันนะครับถัดมาในเดือนสิงหาคมนะครับ ONE ลุมพินี 122 นาดากะก็เอาชนะฮามาดาฮัสมานีนะครับจากโมร็อกโกในกติกามวยไทยแบบ TKO ยกที่ 3 ได้สำเร็จนะครับก็ต้องบอกว่านาดากะชนะมา 3 ไฟต์ติดในปีนี้นะครับและก็ไฟต์ล่าสุดต้องบอกว่านี่เป็นไฟต์สำคัญมากๆในศึก ONE 173 นะครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาสามารถเอาชนะหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนาไปได้นะครับในกติกามวยไทยแบบ 5 ยกชิงแชมป์โลกไปได้แบบเอกฉันท์นะครับแล้วก็ครองแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นอะตอมเวทไปครองนั่นเองนะครับต้องบอกว่าในรุ่นนี้พิกัดนี้เนี่ยตอนนี้นาดากะคือเบอร์1นะครับก็ต้องติดตามมาต่อไปแล้วครับว่าสุดท้ายแล้วทั้ง 3 คนที่กล่าวมาของ ONE Championship ในปีหน้า 2026 ผลงานจะยังดีต่อเนื่องหรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ติดตามมาได้นะครับสำหรับศึก ONE Championship ในปี 2026 นั่นเองนะครับ